อวสานฟอสซิลด้วยแร่ทอเรียมอาวุธลับจีนที่จะกุมโลกยุคใหม่ เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง รู้ยังเป็นเจ้าของรถไฟฟ้าง่ายๆที่ เอส ไอ เอ รวมทั้งรถปลั๊กอิน รถไฮบริดและรถอื่นๆการันตีด้วยยอดขายกว่า ห้าแสน คัน กับสยามอินเตอร์การประมูล ประมูลง่าย รถสภาพดี พร้อมใช้งานได้ทันที เค โอ เค จาก Leasing กสิกรไทย เช็คก่อน โอเคก่อน รู้วงเงินพร้อมออกรถได้ที่โชว์รูมทั่วไทย สมัครง่ายรู้ผลไว ทำเองได้ทุกที่ หากพูดถึงโลกยุคใหม่ณวันนี้นะ คงปฏิเสธไม่ได้นะว่าเป็นโลกที่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างมหาศาลอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรม เอ ไอ นะ เอ ไอ นี่ต้องบอกว่ามาแน่นอนนะครับ ซึ่งสิ่งที่มันบริโภคหลักๆเลยก็คือพลังงานไฟฟ้า Data Center Big Data ทั้งหลายนะครับซึ่งวันนี้นะหลายประเทศก็ตื่นตัวนะครับ อย่างประเทศไทยเองเนี่ยก็มีการลงทุนเรื่องของ เอ ไอ Data Center นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าที่เหล่านี้แหละกินไฟมหาศาลนะครับ แต่วันนี้พอพูดถึงไฟฟ้าแล้วแหล่งผลิตเชื้อเพลิงส่วนใหญ่ยังเป็นเชื้อเพลิงจากฟอสซิลอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้จีนก็มองว่าหากใครกุมอำนาจเรื่องของเชื้อเพลิงในการผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ โดยเฉพาะยุคของพลังงานสะอาด คนนั้นจะเป็นคนกุมอำนาจของโลกยุคถัดไปนะครับ เพราะวันนี้หลายประเทศก็ตื่นตัวเรื่องของพลังงานสะอาดนะฮะ จีนจึงเน้นเรื่องของการใช้พลังงานสะอาด ไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานจากลมนะครับ และล่าสุดนะฮะ จีนสนใจเรื่องของตัวนี้มากก็คือพลังงานโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์นี่เอง เหตุผลที่จีนนะให้ความสำคัญเรื่องการผลิตไฟฟ้าโดยเฉพาะโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นะครับ นั่นก็เพราะว่าการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยมันให้พลังงานที่สะอาดจริงๆนะ เพราะวันนี้จีนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นประเทศที่บริโภคพลังงานไฟฟ้าเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ EV นะครับ และวันนี้เนี่ยจีนกำลังดันเรื่องของ Infrastructure นะ โดยเฉพาะ Big Data และ เอ ไอ นะครับ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมยุคใหม่ทั้งหลายนะ ซึ่งพวกนี้มันต้องบริโภคไฟฟ้าเยอะมากนะครับ ซึ่งจีนนะเขามองว่าเนี่ยการผลิตไฟฟ้าได้จำนวนมากนะฮะ มันเป็นการสร้างความมั่นคงของประเทศนะ โดยเฉพาะความมั่นคงด้านพลังงานนี่เองนะครับ อย่างนะฮะเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจากโซล่าหรือพลังงานลมเนี่ยพวกนี้ก็บอกว่าความเสถียรในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยคาดเดาได้ยากนะ ถึงแม้จะมีแบตเตอรี่มา backup ก็ตาม ซึ่งเขาก็มองว่าเนี่ยไฟฟ้ามันคือกระดูกสันหลังที่ทำให้อุตสาหกรรมยุคใหม่นะ ซึ่งจีนกำลังไปถึงก็คือความเป็น Smart Manufacturer นะ หรือผู้ผลิตแบบรูปแบบใหม่นะที่มีความ smart ถูกและดีและเป็นเทคโนโลยีใหม่นะ โดยเฉพาะยุคโลกที่โลกต้องการนะครับ ซึ่งอันนี้เขามองว่ามันต้องใช้ฟ้ามหาศาล ซึ่งจีนก็มองว่าเนี่ยเขาจะครองอุตสาหกรรมอันนี้ได้ นั่นหมายว่าไฟฟ้าเนี่ยในอนาคตต้องการใช้อีกเยอะมากนะครับ แถมจีนก็ประกาศนะเรื่องความเป็นกลางทางคาร์บอนว่าพลังงานที่ผลิตออกมานะจะต้องปล่อยคาร์บอนให้น้อยที่สุดนะหรือมีความเป็นกลางทางทางคาร์บอนนะซึ่งเขาตั้งเป้าไว้นะสำหรับ carbon neutrality อยู่ที่ปี สองพันหกสิบ นะครับซึ่งเขาก็มองว่านิวเคลียร์จะกลายเป็นปัจจัยหลักนะครับและวันนี้จีนก็ทุ่มทุนมหาศาลในการพัฒนาเทคโนโลยีเรื่องของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับเพราะว่าถือว่าทำแล้วลงทุนแล้วคุ้มนะสร้าง productivity โดยเฉพาะการผลิตไฟฟ้าได้เยอะนะครับเอาเรามาดูนะฮะวันนี้นะครับในประเทศจีนเนี่ยเขามีโรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะครับจากข้อมูลนะฮะถึงกลางปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเขาบอกว่าปัจจุบันจีนมีโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นะอยู่ที่ทั้งหมด ห้าสิบแปด เครื่องนะครับหรือ ห้าสิบแปด แห่งนะซึ่งรัฐสามารถผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานสะอาดได้ถึง ห้าสิบสาม กิกะวัตต์นะครับโอ้โหต้องบอกว่ามากที่สุดนะเป็นอันดับสองของโลกรองจากสหรัฐอเมริกาเลยก็ว่าได้ซึ่งเราเราเห็นนะวันนี้จีนกับอเมริกาก็แข่งกันเรื่องใครจะเป็นคนครองอุตสาหกรรมยุคใหม่นะครับซึ่งจีนบอกว่าไหนจะเป็นยุคใหม่ก็ต้องเน้นเรื่องของพลังงานสะอาดจีนตอนนี้ขึ้นเป็นอันดับสองนะครับและกำลังก่อสร้างอยู่อีกทั้งหมด ยี่สิบแปด เครื่องนะครับซึ่งถ้าเสร็จแล้วนะสามารถผลิตไฟได้ถึง สามสิบเอ็ด กิกะวัตต์นะครับและตอนนี้วางแผนอนุมัติแล้วนะนี่ก่อสร้างนะและอันนี้คือวางแผนอนุมัติแล้วอีก เจ็ดสิบ เครื่องนะครับซึ่งอันนี้นะนั่นหมายความว่าถ้าเสร็จสมบูรณ์ตามแผนที่จีนวางโรดแมปเอาไว้เขาจะมีโรงงานผลิตไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่งและจะกลายเป็นผู้ผลิตนะไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์อันดับหนึ่งของโลกทันที ฟังมาถึงตรงนี้นะหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันก็พูดได้นะเพราะจีนเป็นประเทศเขาเรียกว่าคอมมิวนิสต์นะสั่งยังไงก็ได้อย่างนั้นนะแต่ถามว่าประชาชนกลัวและไม่พอใจไหมมันก็มีอยู่แล้วนะครับเพราะอย่าลืมว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยถ้าเราดูจากหลายประเทศที่เคยเกิดปัญหานะฮะอย่างภัยธรรมชาตินะครับประเทศญี่ปุ่นนะฮะที่เราเห็นโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะนะที่เกิดการรั่วไหลนะครับก็ทำให้หลายคนนะวันนี้เนี่ยไฟฟ้าญี่ปุ่นเนี่ยไม่พอใช้นะฮะถ้าจะกลับไปสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หลายคนก็ต่อต้านเพราะมันติดทั้งหมด สาม เรื่องนี้นะครับอย่างแรกเลยนะโรงไฟฟ้านิวเคลียร์วันนี้ยังเป็นพื้นฐานโดยการใช้แร่ยูเรเนียมในการผลิตไฟฟ้าซึ่งยูเรเนียมนะมีความอันตรายนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่นะครับหรือ chain reaction ที่ควบคุมไม่ได้พอควบคุมไม่ได้มันก็เกิดความร้อนนะแล้วก็กลายเป็นระเบิดปรมาณูดีๆนี่เองนะซึ่งหลายคนก็บอกโอ้โหเนี่ยถ้ามันคุมไม่ได้ขึ้นมาจะทำยังไงนะครับอันที่สองนะครับนั่นก็คือเรื่องของกากกัมมันตรังสีนะครับเพราะว่าปัจจุบันอย่างที่บอกพอเราใช้ยูเรเนียมสองสามสามเนี่ยนั่นกลายเป็นว่ามันผลิตไฟฟ้าได้แล้วเกิดความร้อนแล้วนะคือหลักการของไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยเราเอาแร่มาใช่ไหมแล้วเกิดปฏิกิริยาฟิวชั่นทำให้เกิดความร้อนความร้อนเนี่ยเราเอาไปต้มน้ำนะเอาไปต้ม boiler นะครับทำให้น้ำเนี่ยเกิดเป็นแรงดันนะฮะแรงดันไอน้ำมหาศาลเอาไปหมุนนะตัว turbine สามารถผลิตไฟฟ้าออกมาได้นะครับซึ่งตัวนี้นะฮะพอมันเกิดปฏิกิริยาเกิดความร้อนแล้วมันจะกลายเหมือนอารมณ์เหมือนขี้เถ้านะฮะก็คือกากกัมมันตรังสีซึ่งตรงนี้ถ้ากำจัดไม่ดี มันจะเกิดการรั่วไหลนะอย่างที่เราเห็นอย่างที่ฟุกุชิมะนี่ชัดเจนนะพอกากกัมมันตรังสีมันรั่วไหลนะมันทำให้สิ่งมีชีวิตรอบๆเนี่ยเกิดความเปลี่ยนแปลงอยู่ไม่ได้นะบางคนได้รับรังสีมากนะอย่างฮีโร่นะที่หลายคนเข้าไปปิดเตาเนี่ยก็ได้รับกัมมันตรังสีเนี่ยก็เสียชีวิตไปก็เยอะนะครับมันอันตรายต่อสุขภาพและชีวิตที่อยู่โดยรอบนะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายคนกังวลไม่แพ้กันนะครับและสุดท้ายนะฮะนั่นก็คือเรื่องของความหายากโดยเฉพาะแร่ยูเรเนียมนะครับที่จะเอามาใช้ในการผลิตไฟฟ้าซึ่งตรงนี้เขาก็มองว่าโหยูเรเนียมเนี่ยนับวันก็จะยิ่งหายากมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งจีนก็มองเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะถ้าเสร็จหนึ่งร้อยห้าสิบเครื่องเนี่ยต้องใช้ยูเรเนียมจำนวนมหาศาลจีนเลยเตรียมพลิกเกมนะด้วยแร่ที่เรียกว่าทอเรียมซึ่งเทคโนโลยีที่จะเรียกว่ามันพลิกโฉมวงการพลังงานสะอาดโดยเฉพาะโรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ และเจ้าตัวแร่ทอเรียมมันคืออะไรทำไมถึงสำคัญนะโลกถึงกลับมาพูดถึงไอ้ตัวแร่นี้อีกครั้งนะครับแร่ทอเรียมนะหรือตัวอักษรย่อที่เรียกว่าธาตุ T นะ T Thailand แล้วก็ H ฮ่องกงนะครับเป็นแร่โลหะในกลุ่มแอคทิไนต์นะครับซึ่งตัวมันเองมีกัมมันตรังสีแบบอ่อนๆนะฮะและอยู่ในธรรมชาติที่สำคัญนะครับมันหาได้ง่ายกว่ายูเรเนียม สามถึงสี่ เท่านะฮะซึ่งถือว่าเป็นแร่ rare earth ชนิดหนึ่งนะครับซึ่งหาได้ในดินนะฮะแต่ตัวนี้นะครับต้องบอกว่านอกจากหาง่ายแล้วนะฮะสิ่งที่ทำมันได้คือมันสามารถควบคุมได้นะครับซึ่งพอควบคุมได้นั่นหมายความว่ามันเอามาใช้แทนยูเรเนียมได้นี่เองนะครับซึ่งปัจจุบันนะไอ้เจ้าตัวแร่ทอเรียมนะมันพบได้ในแร่โมนาไซต์ซึ่งเอามาใช้นะไม่ว่าจะเป็นเอามาใช้เป็นผลิตชิปเซ็ตนะฮะในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เอามาใช้ในการผลิตมอเตอร์แม่เหล็กไฟฟ้านะครับโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์ในรถ EV นี่เองนะครับซึ่งจุดเด่นของแร่ทอเรียมนะฮะก็คือพลังงานในระดับนิวเคลียร์เนี่ยสามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงในเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ได้นะเป็นชนิดพิเศษนะโดยเฉพาะเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบเกลือหลอมเหลวนะครับหรือ Molten Salt Reaction นะครับซึ่งมีความปลอดภัยสูงกว่านะฮะและให้ของเสียน้อยกว่าแบบยูเรเนียมที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็คำนวณไว้ว่าไอ้แร่ทอเรียมเนี่ยหนึ่งกิโลกรัมสามารถผลิตพลังงานออกมาได้เทียบเท่ากับถ่านหินกว่า สาม ล้านกิโลกรัมนะก็คือ หนึ่งต่อ สาม ล้านนะครับนี่คือพลังงานความร้อนที่มันให้ออกมาได้นะครับซึ่งถ้าเทคโนโลยีนี้สำเร็จนะโลกอาจจะเข้าสู่ยุคพลังงานสะอาดอย่างแท้จริงนะครับโดยไม่ต้องพึ่งพาน้ำมันหรือฟอสซิลถ่านหินอะไรทั้งหลายซึ่งพวกนี้นะพอพอเผาผลาญมันทิ้งเรื่องของคาร์บอนออกมาสู่ภายนอกนี่เอง ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนก็คงกังวล เอ้าอย่างนี้ใครๆก็ทำระเบิดปรมาณูได้นะ แค่ไปเจอทอเรียมนะครับ แล้วก็มาสกัดก็ทำระเบิดปรมาณูได้แล้ว ต้องบอกว่าใจเย็นๆนะฮะ แร่ทอเรียมนะครับมันไม่ได้สามารถเอามาทำปฏิกิริยาฟิวชั่น หรือที่เอามาทำปฏิกิริยาลูกโซ่ทำให้เกิดระเบิดปรมาณูได้ง่ายเหมือนอย่างยูเรเนียมนะครับ มันคนละแบบมันต้องมีกระบวนการก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งจะเทียบความแตกต่างระหว่างทอเรียมกับยูเรเนียมให้ฟังนะครับ อันแรกเลยนะฮะก็คือการหายากนะครับหรือความเป็น rare earth เนี่ยทอเรียมหาได้ง่ายกว่ายูเรเนียมประมาณ สาม เท่านะครับ อันที่ สอง ก็คือเรื่องของความเสถียรนะต้องบอกทอเรียมมีความเสถียรมากกว่านะถ้าเทียบกับยูเรเนียมนะครับมันก็เลยทำให้ปฏิกิริยาฟิวชั่นหรือการแตกตัวเนี่ยถ้าอย่างยูเรเนียมเขาบอกว่าแตกตัวได้อย่างรวดเร็วบางทีคุมไม่อยู่นะเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ แล้วก็ควบคุมไม่ได้เกิดการระเบิดนะครับแต่ถ้าเป็นทอเรียมเนี่ยมันต้องกระตุ้นด้วยนิวตรอนก่อนนะมันถึงจะแยกออกมาเป็นเจ้าตัวยูเรเนียม แล้วถึงจะเอาไปทำปฏิกิริยาฟิวชั่นได้นี่เองนะครับและแน่นอนนะฮะของเรื่องของของเสียกัมมันตรังสีเนี่ยยูเรเนียมเนี่ยมากกว่าและอยู่ได้นานกว่าไอ้เจ้าตัวกากกัมมันตรังสีนะแต่ทอเรียมเนี่ยน้อยกว่านะครับแล้วก็ครึ่งชีวิตเนี่ยสั้นกว่านะฮะซึ่งนั่นหมายความว่าความเสี่ยงเอาไปทำอาวุธเนี่ยถ้าเป็นยูเรเนียมเนี่ยสูงกว่านะใช้ทำอาวุธได้โดยตรง แต่ถ้าเป็นทอเรียมต้องเอาไปแปลงไปแปรรูปก่อนถึงจะมาใช้งานในการผลิตปฏิกิริยานิวเคลียร์ได้ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนในการเอาแร่ทอเรียมมาใช้นะครับ ซึ่งแร่ทอเรียมเนี่ยเขาบอกว่ากว่ามันจะได้ไอตัวแร่หรือยูเรเนียมออกมาในการเอามาทำปฏิกิริยานิวเคลียร์นะฮะ มันต้องผ่านขั้นตอนเนี่ยอย่างน้อยๆสามอย่างนะ ผมอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับ อันแรกเลยนะทอเรียมนะเอามาเนี่ยสองสามสองเนี่ยต้องมาถูกยิงด้วยนิวตรอนนะครับ คือถ้าเปรียบเหมือนทอเรียมมันก็เป็นเมล็ดพืชนะครับ แล้วก็เอานิวตรอนเนี่ยเปรียบเสมือนน้ำรดนะน้ำรดต้นไม้นะครับ เอาน้ำเนี่ยมาลดมันสักพักแล้วกว่ามันจะงอกกว่ามันจะเติบโตนะก็ต้องยิงนิวตรอนเข้าไปปิ้วๆนะครับเหมือนการรดน้ำนะ อันที่สองนะครับพอมันได้รับการรดน้ำแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปนะฮะจากทอเรียมนะครับเป็นเจ้าตัว พี เอ สองสามสามนะฮะซึ่งมันต้องรอให้เซ็ตตัวสักพักเหมือนถั่วงอกนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นแร่ตัวกลางนะฮะหลังจากที่ถูกกระตุ้นมานะครับและสุดท้ายนะมันจะกลายเป็นยูเรเนียมสองสามสามซึ่งตัวนี้แหละที่จะมาทำการแตกตัวนะฮะและให้ความร้อนเป็นพลังงานนิวเคลียร์นี้เองจะเห็นว่ากว่ามันจะได้นะมันต้องมีสาม step แต่มันเล็กเป็นต้นอ่อนและกลายเป็นต้นไม้ใหญ่นะถึงว่าจะผลิดอกออกผลเอาไปทำงานผลิตพลังงานได้นะครับพูดง่ายๆนะคือมันต้องมีนิวตรอนนะนั่นหมายความว่าเตาที่จะใช้ในการหลอมแร่ทอเรียมนะเพื่อในการผลิตพลังงานเนี่ยมันต้องมีกระบวนการนี้เพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งทอเรียมเองมันไม่สามารถให้พลังงานโดยตรงได้ต้องแปลงเป็นยูเรเนียมสองสามสามเสียก่อน ทีนี้กลับมาที่จีนนะอย่างที่บอกนะว่าจีนทุ่มทุนสร้างนะครับในการพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับซึ่งจีนก็เห็นนะว่าเออทอเรียมเนี่ยหาง่ายกว่าอารมณ์เหมือนผลิตแบตลิเธียมลิเธียมเริ่มหายากแล้วนะก็ต้องไปผลิตแบตเกลือใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันนะยูเรเนียมหายากนะแถมเป็นอันตรายนะครับก็เลยบอกเฮ้ยมาใช้แร่ทอเรียมดีกว่านะครับซึ่งทางจีนนะได้มีการวิจัยนะเดินหน้าในเรื่องของการใช้แร่ทอเรียมอย่างมากนะครับโดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบสี่ นะจีนเริ่มทดสอบนะเครื่องปฏิกรณ์เกลือหลอมเหลวพลังงานทอเรียมนะครับซึ่งจีนได้ตั้งเตาขึ้นมานะฮะเพื่อเอามาหลอมทอเรียมก่อนนะเป็นครั้งแรกของโลกนะครับหลังจากอเมริกาเนี่ยเคยทำตั้งแต่ยุคปี หกสิบ นะแต่ก็พับโปรเจกต์นี้ไปนะเพราะว่ามันต้องใช้เงินมหาศาลนะครับซึ่งสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งประเทศจีนนะหรือ Chinese Academy of Science นะหรือ ซี เอ เอส เนี่ยก็ประกาศความสำเร็จว่าเขาได้สร้างเตาปฏิกิริยานิวเคลียร์นะในการหลอมแร่ทอเรียมนะด้วยเกลือหลอมเหลวเรียกว่าทอเรียม Molten Salt Reaction นะครับซึ่งใช้กำลังการผลิต สอง เมกะวัตต์เนี่ยได้ไฟออกมาซึ่งเคลมว่าเป็นเตาปฏิกรณ์แห่งแรกของโลกนะครับที่ใช้แร่ทอเรียมออกมาผลิตไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ได้จีนเป็นเครื่องแรกของโลก เพื่อเห็นภาพนะฮะและเข้าใจหลักการทำงานของตัวเตาปฏิกรณ์ที่ใช้ผลิตไฟฟ้าจากแร่ทอเรียมนะครับว่ามันยากต่างกับตัวเตาโรงไฟฟ้าโรงงานนิวเคลียร์ทั่วไปยังไงนะครับต้องบอกว่าทั่วไปแล้วเนี่ยเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะเป็นอุปกรณ์ที่ดึงเอาพลังงานความร้อนนะจากการสลายของนิวเคลียร์นะครับหรือเรียกว่านิวเคลียร์ฟิชชันมาใช้ในการผลิตไฟฟ้านะครับซึ่งเขาจะเน้นเป็นพวกสารกัมมันตรังสีทั้งหลายนะฮะก็คือเจ้าตัวแร่ยูเรเนียมนี่เองนะครับซึ่งเอามาใช้ทั้งผลิตอาวุธโรงไฟฟ้าได้ในกระบวนการเดียวกันนะฮะแต่นักวิทยาศาสตร์อเมริกันก็เคยทดลองหาสารอื่นมาแล้วนะฮะรวมทั้งแร่ทอเรียมมาอย่างที่บอกนะครับตั้งแต่ปี หกสิบ นะ หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับแต่เนื่องจากแร่ทอเรียมไดออกไซด์เนี่ยเป็นสารประกอบนะฮะที่มีแกนกลางของเตาปฏิกรณ์เนี่ยต้องใช้จุดหลอมเหลวเนี่ยมากถึง สามพันสามร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสซึ่งมากกว่ายูเรเนียมไดออกไซด์มากถึง สองพันแปดร้อย องศาเซลเซียสทำให้ระบบหล่อเย็นเนี่ยของเตาปฏิกรณ์ดั้งเดิมมันเป็นน้ำเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับแต่ในยุคใหม่เนี่ยฮะต้องบอกว่าการที่คุณจะใช้อุณหภูมิขนาดนี้เนี่ยเขาเลยเลือกใช้เกลือที่หลอมเหลวนะหรือ molten salt เนี่ยซึ่งเป็นจุดหลอมเหลวนะตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ ถึง แปดร้อย องศาเซลเซียสเนี่ยเอามาใช้เป็นตัวสารหล่อเย็นแทนนะครับจนเรียกว่าเป็นเตาปฏิกรณ์แบบหล่อเย็นด้วยเกลือหลอมเหลวนะหรือเรียก molten salt reaction หรือเรียกว่า เอ็ม เอส อาร์ ซึ่งจะทำงานที่อุณหภูมิ เจ็ดร้อย องศาเซลเซียสและทดลองใช้กับสารทอเรียมและสำเร็จได้ในปัจจุบัน ซึ่งจากต้นแบบที่สำเร็จตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ปีที่แล้วนะครับและในปีนี้นะเขาเริ่มวางแผนก่อสร้างโรงไฟฟ้าเตาปฏิกรณ์จากแร่ทอเรียมเรียบร้อยนะครับโดยประกาศแผนว่าเทคโนโลยีนี้จะเอามาใช้ในระดับเชิงพาณิชย์ภายในปี สองพันสามสิบ หรืออีก ห้า ปีข้างหน้านะครับโดยทางนะฮะ ซี เอ เอส นะครับก็ตั้งเป้านะครับว่าต้องผลิตให้ได้นะครับเจ้าตัวโรงไฟฟ้า พลังงานทอแร่ทอเรียมเนี่ยก็คือต้องให้ได้ สิบ เมกะวัตต์นะครับเพื่อตอบสนองต่อการขยายโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซีกตะวันตกของประเทศจีนนะครับซึ่งเป็นโซนที่แห้งแล้งนะเขาบอกว่าต้องการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่หล่อเย็นด้วยน้ำมันเป็นเรื่องยากเลยต้องใช้เป็นแร่เกลือเหลวนะครับซึ่งอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับปัจจุบันนะฮะจีนประเมินแล้วนะว่าแร่ทอเรียมเนี่ยมีสำรองในประเทศปริมาณถึงประมาณ สามแสน ตันเป็นอย่างน้อยนะครับซึ่งทางนักวิจัยก็มองว่าจีนยังมีสายแร่ทอเรียมเนี่ยในโซนพื้นที่มองโกเลียอีกเยอะมากนะมากพอที่สามารถผลิตไฟให้กับคนทั้งประเทศได้เป็นหมื่นปีเลยโอ้โหเป็นหมื่นปีเลยนะนี่นี่สินะที่เรียกว่าขอให้อายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปีนะฮะนี่คือแร่ที่เอามาผลิตไฟฟ้าได้เป็นหมื่นปีซึ่งก็ยังมีการพัฒนาและสำรวจในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งหากเทียบกับสหรัฐนะสหรัฐก็มีแร่ทอเรียมสำรองอยู่ที่ประมาณ หกแสน ตันเท่านั้นและทั่วทั้งโลก สามสิบห้า ประเทศนะไม่มีไม่มีประเทศไทยนะครับเขาบอกว่ามีแร่ทอเรียมสำรองไม่น้อยกว่า หก ล้านตัน เจนว่าจีนมีแต้มต่อนะครับในการเป็นเจ้าตลาดแร่หายากหรือแร่ rare earth ทั้งหลายนะครับซึ่งมักขุดได้พร้อมกับทอเรียมอยู่แล้วนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยจีนผลิตแร่นะฮะแล้วก็แปรรูปแร่หายาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้นะครับและการควบคุมการกระบวนการการผลิตนะฮะหรือการแยกธาตุบริสุทธิ์เนี่ยจีนก็ครองไปอีกแล้ว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอุปทาน supply chain ของโลกนะครับนั่นหมายความว่าแม้ประเทศอื่นจะมีแร่นะแต่ก็ต้องส่งนะครับไปให้จีนเนี่ยแปรรูปแร่ rare earth ทั้งหลายนะครับกลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยจีนแอบผูกขาดนะมีทั้งแร่หายากบวกทอเรียมนะฮะเท่ากับว่า combo ยุทธศาสตร์ของโลกใบนี้เลยนะครับจีนไม่ได้ขุดแร่ทอเรียมโดยตรงนะแต่เขาบอกว่าได้มาพร้อมจากการขุดแร่หายากอย่างเจ้าตัวโมนาไซต์นะครับซึ่งเป็นแร่ที่เอามาใช้ในการทำแม่เหล็กนะตามธรรมชาติสำหรับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับดังนั้นนะจีนก็ยิ่งครอบครองเหมืองแร่หายากมากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้แร่ทอเรียมฟรีเท่านั้นนะครับซึ่งรัฐบาลจีนก็ได้จัดตั้งเจ้าตัว China Rare Earth Group นะยักษ์ใหญ่อารมณ์เหมือน โอเปก เอเปก อ่ะเออ โอเปก เอเปก ก็คือขุดน้ำมันใช่ไหมที่มันใช้แล้วหมดไปนะครับแต่วันนี้นะฮะจีนได้ตั้งกรุ๊ปขึ้นมานะฮะชื่อว่า ซี อาร์ อี จี นะครับซึ่งอันนี้ก็คือ China Rare Earth Group นะฮะยักษ์ใหญ่ที่ควบคุมการผลิตนะฮะแร่หายากทั้งหลายนะแบบครบวงจรตั้งแต่เหมืองโรงงานแยกโรงงานผลิตแม่เหล็กนะซึ่งต้องใช้ในรถ EV ทั้งหลายนะครับไปจนถึงภาคพลังงานนิวเคลียร์เลยนี่จึงไม่ใช่แค่เกมอุตสาหกรรมนะแต่มันคือเกมกลุ่มอำนาจเชิงยุทธศาสตร์ระดับโลกในโลกยุคใหม่ และนี่กลายเป็นแต้มต่อของจีนนะฮะในการกุมอำนาจนะอย่างแร่ทอเรียมซึ่งเป็นอาวุธลับนะฮะในการกุมอำนาจโลกยุคใหม่โลกที่เราต้องพึ่งพาเรื่องของพลังงานสะอาดนะไม่ว่าจะเป็นการผูกขาดห่วงโซ่อุปทานโลกของพวกแร่หายากนะต้นทุนสิ่งแวดล้อมและมลพิษในประเทศจีนเองนะครับแรงกดดันทางภูมิรัฐศาสตร์นะซึ่งวันนี้จีนเนี่ยเรียกได้ว่ามีครบหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าแร่ทอเรียมเนี่ยมันคือโอกาสนะครับมากกว่าแร่ในหินแต่มันคือทางเลือก ของอนาคตนะซึ่งวันนี้นะใครที่คุมได้ก่อนนะครับคนคนนั้นจะกุมอำนาจเหมือนอย่างที่ช่วงที่ผ่านมากับคนที่กุมพลังงานฟอสซิลอย่างกลุ่ม เอเปก เอเปก นะฮะหรืออเมริกาเองที่ขุดน้ำมันได้นะครับวันนี้พอโลกพึ่งพาฟอสซิลน้อยลงเน้นเรื่องของพลังงานสะอาดนะฮะพลังงานนิวเคลียร์โดยการใช้แร่ทอเรียมนะครับจึงเป็น key ของพลังงานยุคใหม่ที่หลายคนให้ความสนใจซึ่งวันนี้จีนครองแร่หายากอย่างแร่ทอเรียมไปแล้วเรียบร้อย เพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับว่าใกล้ถึงยุคอวสานของฟอสซิลแล้วหรือยังด้วยอาวุธลับของจีนอย่างแร่ทอเรียมนะครับโดยเฉพาะยุคใหม่เนี่ยเขาเน้นเรื่องของพลังงานสะอาดคิดว่าจีนจะขึ้นมากุมอำนาจโลกจริงไหมหลังจากนี้สหรัฐอาจจะต้องมีเกรงใจนะแล้วก็ประเทศขั้วอำนาจเก่าทั้งหลายนะครับคิดเห็นยังไงสามารถแสดงความเห็นในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้ถ้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีพลังงานสะอาดและ EV จะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ